เฮ้ยฉันคือแม่หญิงมันอ่านว่าไลเล็กหรือว่าอะไรวะเนี่ย
สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Cookie Run Kingdom นะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะไปผจญภัยกันในด่านของความมืดนะครับแล้วก็จะไปตะลุยหอคอยคุกกี้กันนะครับว่าเราจะสามารถพิชิตมันได้อีกกี่ด่านนะครับผมตัวนี้นะครับก็เพิ่งได้มาใหม่เมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะครับเป็นคุกกี้รสไลเล็กนะครับดีพอสมควรเลยละครับตัวนี้เนี่ยโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยโอเคครับนี่ก็คืออาณาจักรคุกกี้ของผมนะฮะขั้นแรกขอเก็บนู่นนี่นั่นแล้วก็ สร้างเยลลี่ไว้ก่อนนะครับผมนี่เก็บเยลลี่โอ้นี่ตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับยังไม่ได้มาเก็บเลยโอ้โห อะไรเยอะแยะไปหมดนี้ นี่ผลิตไปก่อนนะครับปึ๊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 บแล้วก็ผลิตไม้ด้วยนะครับไม้นี่คือของสำคัญของชีวิตอันนี้ก็เป็นเหล็กขุดนะครับเหล็กขุดอยู่ไหนอยู่นี่เหรอนะครับสร้างเหล็กขุดไปก่อนเลย ของจำเป็นนะครับผมอันนี้ด้วยนะครับอันนี้ขอเป็นเลื่อยก่อนแล้วกัน1 2 3 4แล้วก็เหล็กขุดอีก2อันนะครับผมอันนี้นะครับก็คือสตูเยลลี่นะครับชามร้อน อีก 2-3 อันนะครับผม อันไหนอีกบ้างโอ้ฝั่งนี้ยังมีนะครับผม นี่สร้างไว้ก่อนนะครับปึ๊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 บ แล้วก็อันนี้อีกนะครับ สร้างอีกโอเค อันนี้ของยังไม่ครบเลยนะครับเพราะว่าต้องอัพเลเวลอันนี้ก่อนนะครับซึ่งมันขาดเนี่ยครับคล้ายๆสบู่ <laughs> มันขาดเนี่ยคืออะไรอิฐอ๋อไม่ใช่สบู่นะครับอิฐออโรรานะครับผมอีก3อันนะครับ ผลิตไปก่อนอันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็เราก็มาเอาของขวัญจากน้ำพุหน่อยนะครับอันนี้จัดไปเลยมาได้อะไรมาบ้างครับโอ้ เยอะแยะตะแปะไปหมด แล้วก็อันนี้บ้านคุกกี้ของเรานะครับ เฮ้ยเราสำรวจสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้นี่ไงสำรวจเรียบร้อย ได้มานะครับ แล้วก็เลือกอัตโนมัติไปก่อนแล้วก็สำรวจอีกหนึ่งครั้งไปเลย Very good โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปผจญภัยกันก่อนนะครับอยู่ในด่านความมืดนะครับในสำรวจโลกโอเคอยู่ในความมืดโอเคอันนี้พิชิตไปแล้วนะครับอันที่3นี่แหละยังไม่พิชิตนะผมถึงด่านไหนแล้ววะนี่อยู่ไหนแล้วนี่โอเคตรงนี้นะครับ เตรียมพร้อมเลย แล้วก็นี่ก็คือทีมของผมนะผมหัวหน้าของมันก็คือหัวหน้าเก๊งแป๊กกวยนะครับโอ้โห รถแม่เจ้าดูแล้วมีลำโพงมีท่อด้วยโอเคครับ5 4 3 2ไปกันเลย let's go เริ่มกันเลยครับผมตอนนี้จัดเข้าไปการต่อสู้ในยกแรกก็ หายห่วงครับผมผ่านไปได้ต่อมายกที่2โอ้มันขี่รถชนชนเหรอนี่แน่คนลงมาแล้วอีกหนึ่งทีตายห่าไปซะเรียบร้อยเฮ้ยเจอ ไอเยลลี่สมบัตินะครับ โจมตีแรงเหมือนกันนะตัวนี้เนี่ย ไปต่อครับผมมาแล้ว เจออะไรเนี่ยเอลเหรอ พวกอะไรไม่ใช่เอลสิเยลลี่ผีนรก <laughs> เรียบร้อยไม่มีปัญหาครับด่านนี้พลังก็ยังเต็มอยู่นะครับโดนเพิ่มพลังชีวิตประมาณแล้วครับเจอบอสแล้วมันขี่รถคันใหญ่มาเลยนะครับ ไม่มีปัญหาปั๊บพลังถึงครึ่งแล้วจะเป็นยังไงโอ้ชนแล้วมึนนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยผ่านไปได้ครับผมไม่มีปัญหาเลยด่านนี้ very good แล้วเราก็มายังพื้นที่ถัดไปเลยนะครับ เจอกับรอบนี้ไม่มีบอสนะครับมีแต่พวกลูกกระจอกของมันนะครับเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปก่อนนะครับขอเอาตัวนี้ลงไปเล่นสักทีสิแทนอันนี้ไปเลยครับผมมาลองดูดิครับ5 4 3 2ไป เจม่วงของเรานะครับ พลังโจมตีก็พอสมควรอยู่นะครับฟ้านั่นไงโอ้โหกระจายดาวกระจายไปเลยเรียบร้อยตัวแทงมีแค่1ตัวนะครับโอ้โดนเข้าไป เจอกับรถมันอีกแล้วเหรอไม่มีปัญหา นี่แน่เรียบร้อยมาถึงครึ่งทางแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยไหมไม่มีปัญหาเจ๊สาวม่วงของเราก็พลังยังสุดยอดอยู่นะครับนี่ ไหนไหนอยู่ไหนมาแล้ว อีก2ด่านนะครับอีก2ทีมก็น่าจะจบ และเราก็มาเจอกับทีมสุดท้าย โอ้มันยิงมาจากหลังด้วยอ่ะ ยิงมาจากหลังเหรอนี่แน่หลังก็หลังสิ <laughs> โอเคครับเรียบร้อย ชนะเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออีเจม่วงมาด้วยไปครับผมด่านถัดไปเลยเราก็มาอย่างเร็วอย่างแรงนะครับผมตอนนี้อยู่ที่3ใน16แล้วนะครับในด่านความมืดเนาะโอเคครับไปกันเลยอ่าฮะ very good ครับผมมาเลยตอนนี้เพื่อนๆเล่นกันหรือเปล่าครับถ้าเล่นก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยหรือว่าอยู่เลเวลไหนอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์หน่อยเนาะคือเกมนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี่เคยเล่นนะครับตอนที่แข่งวิ่งกันอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้เป็นCookie Run Kingdom นะครับเพิ่งออกมาเมื่อประมาณต้นปีกลางปีนี่เองนะครับผมตอนนี้ก็ติดมากๆเลยนะครับติดงอมแงมเลยนะครับจะสร้างปราสาทจะสร้างอาณาจักรคุกกี้ให้สุดยอดไปเลยนะครับมาดูนี่ก่อนเจอกับไอ้รถอีกแล้วนี่รถพังไปแล้วครับนี่พวกมันก็อ่อนมากนะครับถ้าไม่มีรถ มาครับผมอีกนิดนึง อีก2ทีมนะครับก็น่าจะผ่านได้เจอทีมสุดท้ายแล้วโอ้นี่รถคันใหญ่ไง ไม่มีปัญหาใช่ป่ะ ยิงเข้าไป เรียบร้อยไหมโอ้มีการถอยหลัง <laughs> ถอยหลังด้วยเหรอนี่แน่โอเค เหลือพวกมันอีก2ตัวเรียบร้อย ไงพวกมึง พลังอ่อนแล้วจะมาสู้กูเลย ตอนนี้ก็มาถึง36แล้วนะครับ3ต่อ16นะครับ15เราก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับต่อไป37นะครับนี่มีคุกกี้สำรวจด้วยเหรอ คืออะไรครับเนี่ยโอเคเตรียมพร้อมก่อน ไหวหรือเปล่านะครับ 25,000 ต่อ 33,000 นะครับไปเลยลองดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับมาเลยมาเลย โอ้นี่แน่เรียบร้อย ด่านแรกผ่านได้เร็วมากนะครับตัวเลื่อยดาบนะครับตัวนี้ก็พลังสุดยอดมากเลยนะครับแต่ว่าเสียดายมันรีชาร์จช้ามากเลยนะครับประมาณ20วินะครับไม่ใช่20นาที ประมาณ20วิเลยนะครับพลังของมันเนี่ยแต่ว่าโจมตีแต่ละครั้งนี่รุนแรงมากนะครับทำให้ศัตรูสตันได้ด้วยนะครับยิ่งสู้กับบอสนี่เป็นอะไรที่ ดีมากเลยนะครับส่วนอีเจของเราก็ โจมตีกระจายนะครับ กระจายมากเลยนะครับแล้วก็ reload เร็วพอสมควรเลยนะครับเจอแล้วเรียบร้อยไหม อีก2ตัวนี่ไง โอ้โหเจม่วง เจม่วงสุดยอดเลยนะเมื่อกี้
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกับพวกมันอีกครั้งหนึ่งนะครับหัวหน้าแก๊งแป๊กก๊วย
return โอ้โหมีการ return ด้วย มาดูซิเดี๋ยวอ๋อนี่ทีมแนะนำเลยครับเดี๋ยวตั้งค่าทีมสักครู่เดียวนะครับ เอานี้ออกไปก่อนโอเค แล้วก็ ลองอีเจนี้ดูซินะครับเอาอยู่ด้านหลังเหรอเอาตัวแท้งดีกว่านะไปตัวแท้งดีกว่านะครับตัวป้องกันไปโอเคจัดวางแทนตัวนี้ไปนะครับเอาทีมเดิมก่อนนะครับผม5 4 3 2ไปกันเลย
วิ่งไปเลยน้องบ่าว
นี่มาเจอแล้วนะครับนี่คือลูกสมุนของมันยังไม่ใช่บอสเอ้ยเรียบร้อยไหมโอ้โอ้โอ้พลังป้องกันแข็งแรงมาก แต่ก็มิได้นำพานี่สุดเลยเรียบร้อยไปครับ เดี๋ยวเรามากระโดดเก็บตังค์กันก่อนนะครับ มา ปึ๊บปึ๊บนี่ยังมีเวอร์ชั่นเก่าอยู่นิดนึงนะปึ๊บเก็บโอ้โอ้โอ้พลาด <laughs> พลาดเหรียญทองไปเฉยนี่ ต่อไปนี่ต่อเนื่องสุดยอดมากเรียบร้อยโอเคเจอบอสแล้ว มาเลยบอส บอสหน้าส้นตีนนี่โอ้โหโอ้โหพลังของมันตั้ง 40,000 กว่าเนี่ย จะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้พลังลดเกือบครึ่งแล้ว โอ้โดนชนมึนมึนเลยทีเดียว จะตายหาแล้วจะตายหาแล้วนี่รถพังไปเรียบร้อยสุดยอด ไงล่ะทีมของเรา
บอกเลยว่าร้อยนี่
โอเคครับผมแล้วเราก็มาลุยหอคอยเค้กสุดอลหม่านกันดีกว่านะครับ
ไปกันเลย
ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ใน ขั้นที่8แล้วนะครับต่อไปก็ขั้นที่9เนาะ พลังของมันโอ้โห พลังการต่อสู้แนะนำนะครับ 68,000 เลยเหรอโอ้โห เรามีแค่ 26,000 นะครับอ่ะลองไปก่อนไม่เป็นไรนะครับแพ้ชนะค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยว ติดตั้งนี้ไว้ก่อนนะครับ1อันไปประมาณนี้พอไปกัน ลองดูสิครับหอคอยชั้น9ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ โอ้โอ้โอ้โหพลังโจมตีรุนแรงมากนะครับนี่เฮ้ยจะถึงครึ่งแล้ว ด่านแรกก็จะถึงครึ่งเลยเหรอ น่าจะ 2-3 ด่านแค่นั้นเองนะโอ้โอ้ เรียบร้อยเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยอะไรเนี่ยหมากรุกเหรอครับทีมงานหมากรุกเหรอ ไหวไหมไหวเว้ยโอเคน่าจะเจอบอสแล้ว นั่นไงเจอบอส โอ้โอ้ไหวนะเว้ย โอ้โห โดนแล้ว หมากรุกโอ้นี่ม้านะครับนี่ ตัวขุนของมันโอ้โหเรียบร้อยเอ้ยชนะเฉย Victory เอาชนะมาได้ ไหนลองดูสิครับ ว่า หอคอยในชั้นที่ 10 นี้เราจะเอาชนะมันได้หรือไม่นะครับชื่ออะไรเนี่ยบอสของมันก็คืออาจารย์ประวัติศาสตร์ผู้บันทึกฝันร้ายเหรอพลังการต่อสู้ 72,000 นะครับโอ้โห โอเค 26,000 สู้ตายครับไปมาสิ 26,000 กูก็สู้เอาบอกเลย นี่ มอบมาโอ้ด้านหลังจัดไป ด้านหลังโอ้โหไปแล้วไปแล้วหายไปแล้วแล้วเราก็มาเจอบอสแล้วนะครับโอ้โหเร็วมากอะไรเนี่ยตัวอะไรนะมีฟันมากัดด้วย เร็วจัดการบอสเร็ว เกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้ว เรียบร้อยเอ้ยสุดยอด very good ตูดหมึกนะครับชั้นที่ 10 เราก็พิชิตมาได้ very good เลยครับมาสุ่มคุกกี้กันก่อนนะผมได้สุ่มฟรีมา2อันนะครับดูซิว่าจะได้อะไรมาหรือเปล่านะครับไป skip ไม่ได้อะไรเลย ได้รับวิญญาณอีกแล้วกู ไปครับอีกหนึ่งทีได้อยู่มา skip เลย ได้ไหมโอ้ได้ พร้อมคุกกี้อัศวินนะครับได้มีอีกแล้วเหรอ <laughs> ยังมีอยู่โอเคครับสุ่มสมบัติอีก2ไหน พามโอเคนี่มีอยู่แล้วนะครับอีกหนึ่งอันพามโอ้ยอันนี้สามารถ level up ได้ด้วยโอเค ได้เนี่ยได้อันนี้สุ่มได้อีกหนึ่งครั้งนะครับจัดไป skip เลย พามอัศวินอีกแล้ว โอเคได้อยู่สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อย สร้างอาณาจักรใหม่แล้วก็ไปตะลุยกันอีกนะครับผมตอนนี้นะผมเลเวล 23 แล้วนะครับ DZee Gamer ของเรานะครับใคร add เพื่อนมาก็ add มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีไปละจุ๊บๆ